จะมาเริ่มต้นกันที่ประเด็นเรื่องของความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันก่อนเลยนะคะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะได้มีการเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบจังหวัดนราธิวาสมีการสั่งนักสิทธิ์เร่งเยียวยาจิตใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ ที่อาคารประชารักษ์โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบกระเช้าเยี่ยมนายทัศนัยตั้งคงอายุ 41 ปี ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายประกบยิงในพื้นที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมามีอาการสาหัสปัจจุบันอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดพร้อมได้เยี่ยมเจ้าหน้าที่ตำรวจ 4 นายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนคดีความมั่นคงกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสขณะเข้าเก็บกล้องวงจรปิดเพื่อหาหลักฐานคดียิงยายพิการตาบอดที่ถูกยิงเสียชีวิตโดยเหตุเกิดในพื้นที่ไอซือเระตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตจำนวน1รายและได้รับบาดเจ็บจำนวน4รายโดยผู้ได้รับบาดเจ็บพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ประกอบด้วยดาบตำรวจสาธิตคำแหงอายุ 38 ปี 10 ตำรวจโทธิปกรณ์ชูสิงห์อายุ 27 ปีดาบตำรวจธีรวัฒน์จอดนอกอายุ 41 ปีค่ะ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะได้พูดคุยสอบถามอาการและให้กำลังใจกับผู้บาดเจ็บพร้อมมอบกระเช้าเยี่ยมปลอบขวัญแก่ญาติและครอบครัวซึ่งทั้ง4นายอาการโดยรวมรู้สึกตัวดีค่ะอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิดจากนั้นก็ได้เยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบกระเช้าเยี่ยมเด็กหญิงนัสมีศรีมารักประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดด้านหลังสถานีตำรวจภูธรโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาอาการปลอดภัยค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวนะคะว่าสถานการณ์ปัจจุบันมีความรุนแรงกว่าอดีตมากเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย13 รายการแก้ปัญหาที่ต้องเร่งทำโดยด่วนในขณะนี้นั่นก็คือการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐเบื้องต้นจากที่ได้รับฟังรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงสิ่งที่จะมาดูแลป้องกันประชาชนจากนี้ได้นะคะก็คือเพิ่มบูรณาการการทำงานร่วมกันทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจอส.ร่วมพร้อมกับดึงกำนันผู้ใหญ่บ้านนำผู้นำท้องที่ผู้นำศาสนาแล้วก็พี่น้องประชาชนมาช่วยดูแลในหมู่บ้านและเพิ่มมาตรการด้านการสืบสวนด้านการข่าวและเมื่อเกิดเหตุก็ต้องมีข้อเท็จจริงให้ประชาชนได้รับรู้ในส่วนของการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่พร้อมพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หมู่บ้านชุมชนต้องเป็นพื้นที่ของรัฐไม่ใช่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรัฐต้องลงไปดูและนำปัญหาข้อทุกข์ร้อนของหมู่บ้านของชุมชนมาแก้ไขค่ะ
สำหรับมาตรการดูแลความปลอดภัยกลุ่มเปราะบางได้มีการหารือแลกเปลี่ยนแนวทางกับหน่วยงานทหารและตำรวจไปแล้วนะคะซึ่งทุกหน่วยได้ทำงานอย่างเต็มที่สิ่งสำคัญตอนนี้คือการสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยให้กับประชาชนและการดูแลเยียวยาจิตใจ โดยให้นักศิษย์และนักจิตวิทยาลงพื้นที่ดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้ว นอกจากนี้ต้องให้ผู้นำศาสนาเข้าไปสร้างความเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องทางศาสนา เพื่อไม่ให้เกิดการบิดเบือนสร้างความแตกแยก ทั้งนี้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นวาระแห่งชาติ หน้าที่ของรัฐบาลคือการนำสันติสุขและสันติภาพกลับมาคืนสู่พี่น้องประชาชนค่ะ
เมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย ที่จะต้องทำให้เร็วที่สุดคือ จะต้องสร้างความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน ให้กับประชาชน และก็คนทุกคนและเจ้าหน้าที่รัฐ เพิ่มมาตรการด้านการสืบสวนด้านการข่าวและที่สำคัญคือ เมื่อเกิดเหตุแล้วจะต้องมีข้อเท็จจริงให้ประชาชน มีการวิพากษ์จับกุมและจับกุมตามพยานหลักฐานที่มีพยานวิทยาศาสตร์ด้วย ก็วันนี้ก็บอกว่าอย่างน้อยต้องเอาปัญหาของชาวบ้าน มาเพื่อให้รัฐเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาด้วยรวมการแก้ปัญหาชุมชนพวกนี้ ก็รวมถึงเรื่องความปลอดภัยของประชาชนต้องมาเป็นลำดับแรกแล้ววันนี้ก็เดินรับฟังสถานการณ์แล้วก็มีการรายงาน ในคดีต่างๆแล้วก็ในเรื่องการรายงานก็ขอเก็บเป็นความลับนะฮะเพราะบางส่วนก็ อาจจะมีความคืบหน้าไปสู่การจับกุม